อ่ะสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Serious Hobby นะครับ จริงจังเรื่องเล่น เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีหูฟังมาเล่นให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ ตัวนี้ได้มาจากมือคิวล่านะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนดีคนเดิมของเรานะครับ ก็ หูฟังตัวนี้นะครับ มาจากแบรนด์ One More เนาะเป็น เอ เอ็น ซี จากอเมริกานะครับ ราคาไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ดีไซน์ clean clean เล็กๆ สวยๆ นะครับ ซึ่ง เอ เอ็น ซี ผมบอกเลยลองแล้วเจ๋งมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวที่แบบราคาสูงกว่านี้ที่แบบเป็นตัวท็อปในตลาดเนาะ ผมว่าตัวนี้ชนได้สบายๆ นะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยเนาะ ครับ กล่องก็มาประมาณนี้นะครับ เล็กๆ นะครับ เปิดออกมานะครับ จะมีเจ้าเคสอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เอาตรงเขาเออ <laughs> เขาส่งมาแบบนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าแพ็กเกจจิ้งจริงมันจะมันมันควรจะล็อกอยู่ตรงนี้เนาะ เออไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์ด้านในกัน ซึ่งก็จะมีเคสนะครับ ซึ่งเล็กแค่นี้ เปรียบเทียบกับตัว SoundPEAts AirBuds Pro สาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเล็กพอๆกันเลย พกพาง่ายนะครับ แล้วมันก็จะ อืม ตัวดีไซน์เขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบ เหมือนกล่องที่แบบค่อนข้างเหลี่ยมนิดนึงเนาะ อืม โอเค เปิดออกมาเป็นหูฟังอย่างนี้นะครับ ซึ่งหูฟังเล็กมากนะครับ ดู อ่า มีโลโก้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เสียบลงไปตรงนี้นะครับ สองข้าง โอเค มีตัวอื่นให้มาอีกหรือเปล่า อ่า มีกล่องเล็กๆ ใส่อุปกรณ์มาให้นะครับ ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี อีกข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ เนาะ เอาไว้เสียบกับคอมหรือว่าตัวชาร์จได้นะครับ โอเค แล้วก็มี เจ้านี่นะครับ จุกหูฟังนะครับ สี่ไซส์นะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งติดอยู่กับจับ กับตัวหูฟังแล้วเนาะ ก็จุกที่เหลือนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ โอเค อุปกรณ์ก็ ผมว่าก็ปกติเนาะของหูฟัง มีเท่าที่จำเป็นแล้วกัน คิดว่า ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ จริงๆมันก็ควรจะแบบคลีนคลีนนั่นแหละนะฮะ ก็ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือนะครับ ตัวนี้เนาะ เออ มีภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ รายละเอียดเยอะพอสมควรเลยนะครับ เนาะ โอเค แล้วก็มีตัว รับประกันนะครับ อันนี้น่าจะสแกน คิว อาร์ code เข้าไปเพื่อที่ลงทะเบียนรับประกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ก่อน ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ เก็บกล่องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเคสกันดีกว่านะครับ โอเค สำหรับดีไซน์นะครับ อย่างที่บอกไปเปรียบเทียบกับตัวเคสของ SoundPEATS Air Pro เนาะ เอ้ย SoundPEATS Air Pro สาม นะครับ ก็คือจะไซส์ประมาณนี้นะครับ ตัวเคส น้ำหนัก ประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนัก ไม่รู้สึกว่าแน่นมากเท่าไหร่เนาะตัวเคสเป็นพลาสติกนะครับ โทษที เออ แต่ feel โลหะอยู่ แต่ด้านบนเป็นกระจกเนาะ ตรงนี้ สกรีนคำว่า One More นะครับ แล้วก็ด้านหลังมีปุ่มเพื่อที่ใช้ในการ Connect นะครับ ตรงนี้นะฮะ เออ เวลาเปิดขึ้นมา ถ้าเรายังไม่เคย Connect หรือว่า Connect อยากอยากอยาก pair กับตัวอุปกรณ์อื่น เอโทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับ สามารถกดตรงนี้ค้างแล้วไฟมันจะกระพริบนะครับ โอเค แล้วก็หูฟังเล็กมากๆนะครับ เบาข้างละ <laughs> เบาหนักข้างละ สี่จุดห้า กรัมนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ ใส่สบายนะครับ ลองใส่ได้ ผมใส่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะ โอเค สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีบลูทูธ สองจุดห้า นะครับ ต่อครั้งแรกแค่เปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วเปิดสแกนตัวโทรศัพท์เนาะ ตัวบลูทูธก็จะตอบก็จะขึ้นมาให้ต่อเองเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ถ้าครั้งถัดไปนะครับ เราอยากเปลี่ยนอุปกรณ์ก็อย่างที่บอกก็คือกดตรงนี้นะครับ สามครั้งนะครับ กดตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม นี้ครับ แล้วก็ตัวหูฟังจะกระพริบแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เออ เนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถ connect กับตัวอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแอปนะครับ One More มีแอป One More Music นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ในการ control ตัวหูฟังนะครับ ก็สามารถปรับโหมดเป็น low latency ได้เนาะ สำหรับคนที่ใช้ดูหนัง อ่า ตัวนี้ไม่ได้ต่อ <laughs> ต่อตัวอื่นอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับ ต่อแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวขอ disconnect ตัวนี้ก่อน โอเค ครับ ต่อแล้วนะฮะ ตัวนี้ตัวแอปนะครับ ก็สามารถ control สิ่งต่างๆได้เนาะ อย่างเช่น เอ เอ็น ซี อ่าต้องใส่ก่อน อ่าโอเค ใส่อ่ะโอเค ครับ อ่า เอ เอ็น ซี มีแบบ strong แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็น อาร์ นะครับ ซึ่งก็คือกรองเฉพาะเสียงลมนะ ส่วนตัวผมใช้ strong ตลอดนะครับ ก็บอกเลยว่า เอ เอ็น ซี ตัวเนี้ย เทียบกับเจ้าดังในตลาดนะ สู้ได้สบายๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก คือใส่โคตรสบายนะครับ เพราะมันเล็กมากนะครับ ถอดมาให้ดูนะครับ ใครที่แบบใส่หูฟัง True Wireless แล้วเจ็บหูนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานั้นหนักมาก ซื้อมาแพงแค่ไหนใส่แล้วก็เจ็บ อยู่ได้ไม่เกินแบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องถอดแหละนะครับ แต่ตัวนี้ผมใส่ได้ทั้งวันนะ ไม่ติดอะไรนะครับ โอเค แล้ว เอ เอ็น ซี นะครับ ก็สามารถ control ได้ด้วยการกดค้างนะครับ มันก็จะเปลี่ยน อ่า โหมดนะครับ เป็น pass through นะครับ pass through คืออะไร คือการปล่อยเสียงเข้ามานะครับ เปรียบเทียบแล้วถ้าปิดไปเลยล่ะ มันก็จะมีเสียงเข้ามาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะฮะ pass through คือเสียงข้างนอกมันจะเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้ากดอีกครั้งอ่ะ off เนาะ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยเสียงจะไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ก็แบบไม่ได้ปิด คือเขาเรียกไม่ได้ตัดเสียงรอบข้างมาก แต่ว่าโหมดของเขานะครับ เอ เอ็น ซี นั่นคือตัดเสียงได้ดีเนาะ pass through คือเสียงข้างนอกเข้ามาเยอะเลยนะครับ โดยการกดค้างตรงนี้นะครับ และการ control อื่นๆนะครับ แตะสองครั้ง play pause เนาะ อืม ครับ แล้วก็แตะสามครั้ง voice assistant นะครับ แตะค้างนะครับ ก็จะเป็น ปรับโหมดเป็น เอ เอ็น ซี เป็น pass through แล้วก็ off นะครับ แล้วก็สามารถ control ได้ที่แอปได้เลยนะครับ โอเค ส่วนตัวไมค์นะครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูเนาะ โอเค ปิดตึงครับครับ ทดสอบนะครับ ตัวไมค์ของ One More PistonBuds Pro True Wireless นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ เป็นไมค์สองตัวนะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างเนาะ แบตเตอรี่ ถ้าไม่เปิด เอ เอ็น ซี นะครับ แค่ตัวหูฟังนะ ถ้าชาร์จเต็ม ออยู่ได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเปิด เอ เอ็น ซี อยู่ได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ ปิด เอ เอ็น ซี เจ็ด เปิด เอ เอ็น ซี ห้า เนาะ และเคสชาร์จได้ประมาณ สาม รอบนะครับ ซึ่งถือว่าบอกเลยว่าอยู่ได้ทั้งวันนะครับ กลับมาบ้านก็ชาร์จ สอง วันยังได้เลย ถ้าเกิดคนแบบใส่ทำงานตอนกลางวันเนาะ แล้วก็ชาร์จ ห้า นาทีใช้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รองรับการใช้งาน Fast Charge นะครับ ต่อกับหัว Fast Charge ได้เลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องน้ำนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายได้ โดนละอองฝนได้ โดนน้ำได้ แต่จุ่มน้ำไม่ได้เด้อ ใครจะใส่ลงไป เอ่อ ว่ายน้ำหรือว่าแบบตกลงไปในน้ำเนี่ยอาจจะเสี่ยงว่าอาจจะเสียหายได้นะครับ แต่ว่าใส่ออกกำลังกายได้สบายๆนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยตรงนี้นะครับ สำหรับ สเปคเสียงนะครับ ตัวนี้ใช้ Dynamic Driver ขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ ถูกปรับแต่งมาแล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถูกปรับแต่งมาด้วย Sound Engineer ชื่อดังนะครับ ก็คือ Luca นะครับ จาก เขาได้รางวัลแกรมมี่ สี่ ปีซ้อน อันนี้คือสิ่งที่เขาขายมาเนาะ ซึ่งส่วนตัวมองว่าเรื่องเสียงนะ โอเคเลยนะครับ แต่ว่า เสียงค่อนข้างดีนะครับ มีความละเอียดแต่อาจจะยังสู้ตัวแพงๆไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าแลกกับ เอ เอ็น ซี ที่ดีระดับนี้เนาะ ใส่สบายแบตอึดนะครับ แล้วราคาแม่งไม่ถึง สองพัน น่ะ แม่งโคตรคุ้มบอกเลยนะครับ แต่อ่ะโอเค งั้นเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วกันที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เป็นหูฟังราคาถูกที่หลายๆคนใช้กันเหมือนกันเนาะ ใส่สบายเนาะ คล้ายๆหูฟังของผลไม้เจ้าหนึ่งนะครับ AirPods เอ้ย SoundPEAts Air ที เนาะ ตัวนี้ให้ ตัวนี้จะให้มิติเสียงที่ลึกกว่านะครับ แต่ SoundPEats เบสจะมาเป็นลูกเลยนะครับ ตัว SoundPEats จะไม่ค่อยคมนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องดนตรีอื่นจะอาจจะชัดกว่านิดนึงตัว SoundPEats นะครับ แต่ตัวมิติเสียงสู้สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องแน่นอนเรื่อง เอ เอ็น ซี ตัวนี้ชนะขาดนะครับ ว่าเขา ชูฟีเจอร์ตัวนี้มาเนาะ แล้วก็ตัวแอปนะครับ จะมี Custom อี คิว Preset มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ Equalizer ซึ่งถูกปรับมาด้วย แบรนด์เขาเรียกว่าอะไร แบรนด์ที่ preset เจ้าดังนะครับ ก็คือ Sonarworks หลายคนอยู่ในวงการหูฟังหรือเครื่องเสียงน่าจะรู้จักนะครับ ก็มี Custom อี คิว มา สิบสอง แบบนะครับ ส่วนตัวชอบแบบ ป๊อปนะครับ ป๊อปมากที่สุดนะครับ หรือไม่ก็พอดแคสต์ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทุกคนชอบแบบไหน คือผมชอบฟังเสียงแบบ real ๆอ่ะชัดๆ เหมือนฟังสดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ตัวเนี้ย เอ เอ็น ซี ดีมากๆนะครับ ชนตัวแพงๆได้สบาย แล้วก็มีหลายโหมดให้เลือกในแอปนะครับ อาจจะแบบเออมีโหมด transparent อย่างที่บอกนะครับเออ pass through เสียงเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มีแอปที่สามารถ control เอ เอ็น ซี ได้ แล้วก็ตัวแอปรองรับการ burn หูฟังได้ด้วยนะครับ เออผมก็แบบเออแปลกใจเหมือนกันตรงนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็มีแบบเสียงต่างๆนะครับ อย่างเช่นเสียงลมเสียงน้ำที่แบบเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่หลายคนชอบไปฟังในในใน YouTube หรือ Spotify นะครับ ก็เอาไปฟังเพื่อผ่อนคลายได้เนาะข้อสังเกตอย่างนึงนะครับ ตัวนี้อาจจะ control ได้ไม่มากเนาะแต่ว่าถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การควบคุม อย่างเช่นเวลาถอดใส่ ถอดวางไว้สักพักเอามาใส่ จะไม่มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อนะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว SoundPEAts ที่ผมใช้อยู่ ตัวนั้นจะมีปัญหาบ้าง แต่ตัวนี้ถ้าเราใช้งานปกติ มีการถอด มีการใส่ หรือการ control ผ่านตัวหูฟัง touch อะไรเงี้ย จะโอเคนะครับ ไม่มีติดขัด แต่ว่าอาจจะทำ advance อะไรมากได้ไม่เยอะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเคสเล็กสวยนะครับ และอย่างที่อยากจะเชียร์เลย ผมมีปัญหากับหูฟัง True Wireless เกือบทุกตัวในตลาดนะครับ ใส่แล้วเจ็บหูใส่ได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ไม่ไหวแหละ ต้องถอดนะครับ แต่ตัวนี้ใส่ได้สบาย ใส่ได้ทั้งวันชิลเลยนะฮะตัวนี้ และสุดท้ายราคานะครับ ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ใครอยากลองใช้ True Wireless ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ โอเค มาถึงช่วงขายของนะครับ ตัวนี้ได้จากมาจากผู้ใหญ่ใจดี Mercular ของเรานะครับ ก็ในราคาในเว็บตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใครใจร้อนเข้าไปจัดได้เลย แต่ว่า Mercular เขามีโปรพวก Double Double สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง มีทุกเดือนแหละ ถ้าให้นั่งนับเนาะ ก็เขามักจะจัดโปร ก็ยังไงก็ฝากเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เนาะ เดี๋ยวผมจะหาของเล่นมาเล่นให้ดูมารีวิวมาพูดในมุมของแบบ end user แบบผม คนที่แบบไม่ได้หูทอง เออ หูแบบตายด้านแบบผมเนี่ย จะรู้สึกขนาดไหนและวิจารณ์มันได้ขนาดไหนเนาะ จะแนะนำกันได้ขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดู ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Channel The Serious Hobby จริงจังเรื่องเล่น ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ